ซิมดูเนาะบัดนี้ เกี๊ยวคำใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆค่ะเกี๊ยวนี่ค่ะ ซิมเบิ่งข้างใน อืมชิมเกี๊ยว เกี๊ยวหมูทอด สินี่ น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่บ่มี อืม อืม อือหือใส่ ใส่เยอะมาก
อันนี้ทำเกี๊ยวน้ำค่ะ
แซ่บ
อันนี้หมักไปแล้ว มีหมูสับ แป้งข้าวโพด ผงปรุงรส ซอสฝาเขียว แล้วก็ สามเกลือ อันนี้แป้งห่อนะ จะทำแบบทั้งต้มแล้วก็แบบทอดให้เล็กน้อย ห่อแบบไหนก็ได้นะ ตามใจค่ะ เอาน้ำใส่ด้วย เอาน้ำใส่ให้มันติด ห่อแบบนี้ก็ได้ ห่อแบบไหนก็ได้ ห่อตามใจเราเลยที่ใหญ่ ไม่กดสูง ของแรกของค่ะคนค่ะใส่ที่ใส่น้ำเลยปิดไว้อันนี้ทอดได้นะทำแบบนี้คน เกี๊ยวหมู
เกี๊ยวกันจ้า เกี๊ยวหมูนะจ้า
ทำแบบทั้งต้มเกี๊ยวน้ำด้วยแบบทอดแบบทอดทอดทอด เส้นใหญ่สิ
เจียวน้ำมันนี่คือน้ำมันหมูนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเอาไว้ใส่เกี๊ยวน้ำ เจียวกระเทียม เอาน้ำมันหมูเจียวเลย แล้วก็เอากากหมูมาใส่เนาะแซวหมู เกี๊ยวหมูทอดนะคะ สุกแล้วค่ะ บริสุกธรรมดาได้สิไหมน้ำพอ แต่ก็เหลืองกำลังพอกินแล้วค่ะจะเอาขึ้นก่อน อันนี้เกี๊ยวน้ำก็สุกแล้วเนาะเอาไปต้มละ โอ้ยน่ากินเลยทุกคน เกี๊ยวน้ำค่ะ ตักใส่ถ้วย ใส่ถ้วยทุกคน น่ากินมาก เอาจากตอนดี อู้ เดี๋ยวลวกกวางตุ้งก่อนแป๊บนึง
มาทุกคน เกี๊ยวน้ำของเรา ลวกผักเสร็จแล้วโอ้ยเบิ่งน่ากินบ่ น่ากินมาก เดี๋ยวใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ กระเทียมเจียวลงไปอู้ หลายๆแคบหมู ใส่ลงไปค่ะ ใส่แคบหมู เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำหอม หอมแคบหมู หอมกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวค่ะ ใส่ไปเจียวเองใส่เยอะหอม กระเทียม เติมน้ำ นี่ เติมน้ำก่อนทุกคน
เกี๊ยวทุกคนเกี๊ยวน้ำของเรา อือหือ เกี๊ยวดิใส่หมู เบิ่งว่าเห็นเกี๊ยวไหม น่ากินแฮง บ่มีหมูไอ้หมูแดงด้วยบ่ได้เฮ็ด ซิมน้ำซุปก่อน ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ อืมหอมกระเทียมเจียวแซ่บ น้ำซุปหวาน อืม อร่อยค่ะทุกคน สุภพรสิใส่พริกไทย อันนี้เป็นเกี๊ยวน้ำ อันนี้เป็นเกี๊ยวแห้งนะ เกี๊ยวแห้ง เกี๊ยวน้ำ แซ่บคือกันค่ะ เพิ่มความแซ่บด้วยพริกป่นใส่พริกป่นหน่อยๆถ้าอยากส้มก็ใส่น้ำซุป แต่ว่าแคบหมูเราเยอะ มักแคบหมูค่ะ อันนี้ก็มีเลยนี่อู้ยอันนี้แซ่บเป็นแต่กินแท้อร่อยอร่อยอร่อยแคบหมูอืมกวางตุ้งจากสวนเราขอใช้มือหน่อยหน่อยกวางตุ้งอืมอร่อยกินแบบจริงจัง <laughs> อืมอืมอืมใส่ใส่เยอะมากแซ่บอืม